ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอขอซื้อ ดาร์วิน นูนเญซ 80 ล้านปอนด์ บวกอีก 20 ล้านปอนด์โอ้แม่งเอาตายเลยว่ะ เฮ้ยแม่งธรรมดาก็เก่งอยู่ได้สัตว์ เอาขับดีๆขับดีๆไม่ต้องเร็วมาก ค่อยๆไปน้อง
ครับผม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อ่ะวันนี้นะฮะได้รับเกียรติจาก แปะ ปากมาก เจ้าของเพจแปะ ปากมากนะ เด็กหงก็ ติดตามกันได้ ลงข่าวลิเวอร์พูลอย่าง ละเอียดถี่ถ้วนถึงกึ๋น นะวันนี้มาขับรถให้ กำลังจะเดินทางไปที่บ่อตกปลาแห่งหนึ่งนะครับ เขาเพิ่งเปิดใหม่ ชื่อว่าบึงจระเข้ จริงๆมันก็ไม่เชิงเปิดใหม่หรอกนะเขาก็เปิดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ปิดปรับปรุง นะครับเขาก็เปิดทำการอีกครั้งหลังจากที่โควิดบ้านเราซาไป วันนี้เขาก็ เชิญนะฮะเชิญผมกับทีมงาน ไปทดสอบ นะครับ ว่าบ่อตกปลาแห่งนี้มีปลาอะไรบ้างกินดีไหม อาหารอร่อยหรือเปล่า บริการเป็นอย่างไร นะ ก็เดี๋ยวเรากำลังเดินทางอยู่ไม่ได้อัดคลิปตกปลาเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็ได้โอกาสตอนปิดฤดูกาลแบบนี้ครับ ปะ
ครับ
นุนเยสยังไงนุนเยส เอาไหม
เอาสิ
ชอบไหม
ชอบมากเลยพี่
โอ้ชอบมากเลยนะ
ครับผม
ค่าตัว80 ล้านปอนด์นี้ทำลายสถิติของสโมสรเลยนะ
ยังไงก็คุ้มพี่
ยังไงก็คุ้ม
ครับได้สักพรีเมียร์ลีกได้สักแชมเปี้ยนลีก
มึงเห็นไหมเขาเล่นมาฤดูกาลเดียวเขาดีฤดูกาลเดียวเองนะมึงเห็นวันพิซาก้ากูไหมตัด วันพิซาก้ากูอะเล่นขึ้นมาเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นกับพาเลทฤดูกาลเดียวแมนยูรีบไปซื้อมาเห็นไหมแล้วมึงดูตอนนี้เป็นยังไง
ก็คุ้มสิเนี่ยพี่
แล้วมึงจะไม่เหลือตัวให้กูเลย
โอ้
นะไม่เหลือตัวให้กูเลยแล้ว แมนยูเนี่ยนะ ไม่อยากจะพูดก่อนหน้านี้เนี่ย ก็มีข่าวกับซาดิโอมาเน่ ใช่ไหม ตอนยุคของหลุยส์ฟานกาลเป็นกุนซือ
ครับ
แล้วก็เสร็จ เจอเกนคล็อป ลิเวอร์พูลเอาไปกิน หลังจากนั้นก็มีข่าวกับฟาบินโญ ของโมนาโกตอนนั้นโอ้โหดังกับโมนาโกมาแมนยูเอาโอ้โหข่าวแรงเลย ลิเวอร์พูลก็เอาไปแดกเหมือนเดิม ก่อนหน้านี้ไอ้เตียโก้อะ
ครับ
ตะโก้เฮียอะไรเนี่ย เด็กหงเขาเรียกตะโก้ใช่ไหม
ตะโก้ตะโก้
ตะโก้ คานาร่า มีข่าวกับแมนยูตั้งแต่10 ปีที่แล้วอ่ะ นะตั้งแต่10 ปีที่แล้วอ่ะ สุดท้ายมาอยู่ลิเวอร์พูล แล้วก็มาไอ้นี่ไอ้นุนเยสเฮียอะไรเนี่ย มึงจะมีข่าวเฮียอะไรมึงทีหลังจะมีข่าวลิเวอร์พูลเอาไปกินหมดเลยไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย ได้ไง ได้จาก4เหลือ2โอเคไหม
ก็ 4-2อ่ะพี่คุ้มแล้วได้เปิดฤดูกาลกะว่าไม่ได้สักถ้วยด้วยซ้ำพี่ได้มาสองก็โอเคอยู่
โอ้ยได้2แต่ ก็โอเคนะ
ครับ
จาก4เหลือ2ก็ โอเว่นก็ยังบอกเลยทีมที่ดีที่สุดในยุโรปนี่
แต่อย่างน้อยก็ได้เชียร์ถึงวันสุดท้ายอ่ะพี่ <laughs> เพราะว่า ไม่ได้ตั้งใจมาก่อนเลยพี่มาอย่างนี้ถือว่าโบนัสแล้ว
อ๋อโบนัสโอเค
แต่ถ้าได้หมดเลยนี่ผมว่าพี่ไม่มีที่ยืนเหมือนกันนะ
ฮะ
ถ้าได้หมดเลยพี่ไม่มีที่ยืนนะเอาแค่นี้พอก่อน
เอาแค่2ก็ดีใจแล้ว
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราอีกนานไหมแปะ
อีกประมาณ13 กิโลครับพี่
ไอ้สารโอ้ไกลเหมือนกันนะ
ครับ
เอาโอเคเดี๋ยวเรานั่งเดินทางเรื่อยๆให้แปะเขาขับรถแบบมีสมาธิ
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวไปถึงที่บึงจระเข้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน
ครับ 13 กิโล